นี่นาย
ไม่อากิระ มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด
<laughs> งั้นเหรอ อธิบายมาสิ แหมอากิระโกรธอะไรขนาดนั้นล่ะ แม่เองก็เหมือนกันนะ
อากิระเป็นลูกติดแม่เลี้ยงของผมด้วยเหตุผลบางอย่างเธอโกรธเราจริงๆผมเรียวตะมาจิมะอยู่ม.5 ตอนต้นเดือนกรกฎาคมจู่ๆพ่อก็มาบอกว่าเขาจะแต่งงานใหม่และจู่ๆผมก็กำลังจะมีแม่และน้องสาว
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ ฉันมิยุกิจ้ะ
สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ นี่คือแม่เลี้ยงของผมมิยุกิ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆเธอเป็นช่างแต่งหน้าผมได้ยินมาว่าเธอแต่งหน้าให้ดารามากมาย และอากิระเป็นลูกสาวของเธอ
อย่าคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันล่ะโอเคไหมฉันดีใจที่แม่มีความสุขแต่ว่า
ก็อย่างที่คุณเห็น เธอไม่ใช่คนที่เป็นมิตรสักเท่าไหร่ และผมของเธอก็สั้นมากจนรู้สึกเหมือนเธอเป็นน้องชายมากกว่า และผมก็คิดแบบนั้นจริงๆตอนเจอเธอครั้งแรก ยังไงก็ตามตอนนี้ผมมีน้องสาวแล้วแทบไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้อากิระอยากเล่นวิดีโอเกมด้วยกันไหม
ไม่ล่ะ
โอ้มาเล่นเถอะนะ
ออกไปให้พ้นนะ
เฮ้ยแต่เราเป็นครอบครัวกันแล้วนะ
ฉันเป็นผู้หญิงเว้ย
ฮะ ตามใจ
นั่นหมายความว่ายังไงอะ
ผมรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงแต่ผมก็ยังปฏิบัติต่อเธอเหมือนเป็นน้องชาย ปวดฉี่จุงเบยปวดฉี่จุงเบย
ฮะ อะไรนะ
คือโทษทีโทษที เธอเป็นเด็กผู้หญิงจริงด้วย
ก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ ออกไปให้พ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
และนั่นแหละอากิระเป็นเด็กผู้หญิงจริงๆสิ่งต่างๆค่อนข้างอึดอัดในตอนแรกแต่เราเริ่มเข้ากันได้หลังจากนั้นไม่กี่เดือน
เรียวตามาเล่นวิดีโอเกมกันเถอะ
ขอโทษนะแต่คงไม่ได้แล้วอ่ะฉันกำลังจะไปช้อปปิ้งกับแม่
ฮะ ฉันอยากให้ลูกชายออกไปช้อปปิ้งด้วยมาโดยตลอดเลยล่ะลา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 
<laughs> มันจำเป็นจริงๆเหรอครับอากิระเดี๋ยว
อย่าซนล่ะอากิระอ๋อเรียวตะวันนี้ต้องสนุกแน่ๆอะไรนะนี่มันอะไรกันแน่
หลังจากวันนั้นอากิระก็เริ่มทำตัวแปลกๆเธอเริ่มแต่งตัวเหมือนผู้หญิงมากขึ้นเธอสวมชุดรัดรูปหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วยัง
เรียวตามาเล่นวิดีโอเกมกันเถอะ
โอ๊ย นี่อย่ากระโดดใส่ฉันแบบนั้นนะ
อะไรเล่านายก็โดดใส่ฉันแบบนี้ตลอดอะ
นั่นมันเมื่อก่อน อากิระก็เริ่มงอนจริงๆผมไม่คุ้นเคยกับผู้หญิงผมเลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เย็นวันหนึ่งเธอก็คลานมาบนเตียงของผม อากิระ ทำไมจู่ๆถึงอยากมานอนห้องเดียวกันกับฉันล่ะ
ฉันเป็นลูกคนเดียวมาตลอดฉันอยากทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
โอเค แต่เราไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆและเราทั้งคู่อยู่มัธยมปลายแล้วนะ
แล้วมันยังไงนะ
แล้วไงล่ะของเธอมันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
นี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
ฮะ
ฉันไม่เคยได้ทำสิ่งที่อยากทำเลยนายคือพี่ชายฉันนะเรียวตะเพราะงั้นนายต้องดูแลฉันสิเข้าใจไหม
หมายความว่าไงเนี่ย ฉันก็คอยดูแลเธออยู่ตลอดนะ
ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นสักหน่อยเอาเหอะน่าลืมมันไป
เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่
นี่เรียวตะ
อะไร
วางแขนไว้ใต้หัวฉันหน่อย
เพื่อ
ก็แค่หมอนใบนี้มันต่ำเกินไปก็แค่นั้นแหละนะ
โอเค ผมวางแขนไว้ใต้หัวของเธอ เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่เคยนอนกับผู้หญิงมาก่อน ผมสงสัยว่าตอนนี้เธอกำลังคิดอะไรอยู่
ว้า แขนของพี่ชาย ตื่นเต้นจังเลยอะ ฉันน่ะชอบเรียวตามากอยู่แล้ว เขาเป็นคนดีแล้วก็พึ่งพาได้ด้วยแล้วเขาก็คอยดูแลฉันอยู่ตลอดมาจริงๆแล้วฉันดีใจที่เขาไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของฉันเพราะว่า ฉันทนไม่ไหวแล้ว เรียวตะหลับไปหรือยังอะ หลับไปแล้วนี่นะ เฮ้ยเรียวตะหลับไปแบบนั้นได้ยังไงกันน่ะ ฉันน่ะนะชอบเรียวตะมากๆแต่ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะรู้เรื่องนี้เพราะว่าเขาหัวทึ่มเอามากๆเลยล่ะ ฉันหวังลึกๆว่าเขาจะสังเกตเห็นอะไรบ้างในตัวฉัน เรียวตะฉันน่ะ ราตรีสวัสดิ์นะ ฉันมั่นใจว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องรู้แน่ๆบางทีฉันอาจจะต้องบอกเขา แต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมคงต้องรออีกสักหน่อย
นอนไม่หลับ ผมแค่แกล้งหลับแต่ผมไม่คิดว่าเธอสังเกตเห็นว่าแต่เมื่อกี้เธอกำลังจะพูดอะไรนะ ได้แต่แอบมองดูเธอ เฮ้ย ผมเป็นพี่ชายนะแต่ถึงกระนั้นเห็นเธอนอนอยู่ข้างๆแบบนี้ ไม่ต้องหยุดความคิดบ้าๆนี้ซะ อากิระยังคงหลับอยู่เมื่อผมตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น แขนของผมชาไปหมด อากิระเธอเป็นแค่น้องในนามแต่เธอสวยเกินไปผมควรทำยังไงดี มีบางอย่างเปลี่ยนไปแต่อะไรนะ ตอนแรกผมดีใจมากที่เราเข้ากันได้ดีแต่นั่นเป็นเพราะเธอเป็นเหมือนน้องชายของผมเท่านั้นแต่ตอนนี้ผมชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วสิ นี่ผมเริ่มมีความรู้สึกกับเธอแล้วเหรอเนี่ยไม่ ผมยังเป็นพี่เธออยู่ผมต้องรีบจัดการความคิดตัวเองซะ ผมตัดสินใจไปอาบน้ำเพื่อให้สมองปลอดโปร่ง ได้เวลาอาบน้ำ
อ๋อเรียวตา
มิยุกิ ผมบังเอิญไปเจอมิยุกิในห้องน้ำ คือผมขอโทษผม
แหม อยากอาบน้ำเหรอจ๊ะ อาบด้วยกันก็ได้นะฉันไม่รังเกียจหรอก
โอเคอะฮะอะไรนะผมได้ยินถูกไหมเนี่ย
เรียวตารีบๆหน่อยฉันก็อยากอาบน้ำเหมือนกัน
อากิระ
อ้าวอากิระอาบพร้อมกับพวกเราเลยไหมแต่น้ำมันน่าจะน้อยเกินไปสำหรับ3 คนนะ
เวละ ตอนนี้ผมคงต้องอธิบายยกใหญ่
เรียวตา นายจะมาอาบน้ำกับแม่ทำไมเนี่ย
ไม่มันไม่ใช่แบบที่เธอเห็น
นายหมายความว่ายังไงกันแน่
ฟังนะฉันไม่รู้ว่ามิยุกิอยู่ที่นี่และ
ใช่จ้ะแต่เขาถามเองว่าอาบด้วยกันไปเลยได้ไหมแล้วก็
อะไรผมไม่ได้พูดหยุดล้อเล่นได้แล้ว
เรียวตานี่นายจริงจังเหรอ
สนุกมากใช่ไหมครับมิยุกิ
จากนี้ไปก็อย่าลืมเคาะประตูก่อนล่ะเข้าใจไหม
โอเค
แม่เองก็หยุดแกล้งเขาได้แล้วนะคะ แหมแต่ว่าแม่น่ะคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะจ๊ะ
ฮะ อะไรนะ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วดังนั้นครอบครัวอาบน้ำด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วนี่นา วันก่อนก็ไปโรงอาบน้ำกับไทจิมานี่
อะไรนะ แต่นั่นมันเป็นเพราะเขาเป็นพ่อผม
แหมอย่าซีเรียสนักเลยนะอ๋อรู้แล้วอากิระไปอาบน้ำกับเรียวตะไป ฮะ แม่ว่ามันคงทำให้ลูกๆสนิทกันมากขึ้นนะจ๊ะ อะไรนะคะแม่คะหนูไม่ยอมหรอกนะ โถ่เอ้ยเรียวตะเป็นอะไรไปอ่ะ
ขอโทษ
นายไม่เคยเคาะประตูก่อนเลยหรือไงอ่ะในบ้านมีผู้หญิงนะเข้าใจไหม
ผมไม่ชินกับสิ่งนี้เลยให้ตายเถอะ
แล้วพ่อของนายจะคิดยังไงกับเรื่องนี้เล่า
จริงอยู่เขาคงจะช็อกถ้าฉันบอกเขาว่าฉันกระโดดลงอ่างกับมิยุกิ แต่อากิระล่ะไม่สิผมกำลังคิดอะไรอยู่นะ
เรียวตารู้ไหมว่าทำไมฉันถึงโกรธขนาดนี้ได้นะ
ฮะเธอก็แค่เป็นห่วงแม่ใช่ไหม ฉันบอกว่าฉันขอโทษไปแล้วไง
ไม่ใช่สักหน่อย
ฮะ เป็นเพราะฉันไม่ได้เคาะ
ไม่ใช่อ่ะนายไม่เคยเข้าใจเลย
ฮะ แล้วทำไมถึงได้โกรธขนาดนี้ล่ะ
แค่ต้องระวังให้มากขึ้นเข้าใจบ้างไหม
ฮะใช่ฉันรู้แต่
แต่อะไรของนายเล่านายชอบแม่ฉันอย่างนั้นเหรอ
ฮะ เธอกำลังพูดถึงอะไรอยู่เนี่ย
ก็นายน่ะชอบจ้องแม่ตลอดเลยคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงหยุดนอกใจฉันได้แล้วนะ
ฮะนั่นไม่จริงซะหน่อย และเธอหมายถึงอะไรที่ฉันนอกใจอะ
นายไม่เคยจริงจังกับฉันเลยเราอาบน้ำด้วยกันนอนเตียงเดียวกันด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะหน่อย
หยุดเจ้าชู้กับแม่ฉันสักทีเข้าใจไหม
ฉันไม่ได้จีบแม่เธอซะหน่อย
เอาเป็นว่านายต้องเข้าใจแล้วล่ะ
ฮะ
ฉันก็ยังเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะปฏิบัติต่อฉันเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งด้วยสิ
แต่ฉันหมายความว่าเธอยังเป็นน้องสาวของฉัน และนั่นก็คือทั้งหมด
นี่นายหยุดหาข้อแก้ตัวสักทีเถอะนะฉันรู้ว่าฉันยังเด็กเกินไปสำหรับนายแต่ว่าฉันน่ะ ฉันจะโชว์ให้นายดูว่าฉันไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแก้ผ้านะ
ไม่ล่ะจนกว่าพี่จะปฏิบัติกับฉันเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่เด็กตัวน้อยๆ
โอเค ก็ได้ เค เธอโตแล้วอากิระ
นี่พูดจริงใช่ไหม
ใช่ ดังนั้นขอละใส่เสื้อให้มันดีๆหน่อย
ถ้าต้องไปข้างนอกนายจะเลือกใครระหว่างแม่กับฉัน
ฮะ เออ
นายก็แค่ตอบมา คำตอบคืออะไร
ฉันหมายถึงถ้าเราไม่ใช่ครอบครัว ฉันเดาว่าฉันคงจะเลือกเธออากิระ
จริงเหรอ เย้
เฮ้ยใส่เสื้อเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ค่อยดีหน่อย
เฮ้ยอากิระหน้าอกเธอมัน หยุดเดี๋ยวนี้ปล่อยฉัน ในที่สุดเธอก็เลิกโกรธผมแล้ว ผมยังไม่แน่ใจว่าทำไมเธอถึงโกรธขนาดนั้น แต่ผมรู้สึกใกล้ชิดเธอมากขึ้นกว่าเดิม แต่ผมจะเป็นพี่ชายของเธอแหละนะ มันไม่ง่ายเลย จากนั้นไม่กี่วันต่อมา ผมกำลังนั่งชิลอยู่ในห้องของผม เมื่อ
เรียวตะจ๊ะช่วยลงมาข้างล่างหน่อยได้ไหม
มิยุกิเรียกให้ผมลงไปข้างล่าง ฮะ
คิดว่าไงล่ะจ๊ะเพื่อนๆฉันช่วยแต่งตัวให้เธอด้วยล่ะฉันสอนเธอแต่งหน้าด้วยนะจ๊ะ
ผมพูดไม่ออกเลย เธอดูเขินอาย แต่เธอก็ดูสวยมาก เสื้อผ้า เครื่องสำอาง มันสมบูรณ์แบบมาก ผมไม่เคยเห็นอากิระในเวอร์ชั่นนี้มาก่อน ผมควรจะพาเธอไปที่ไหนดี มิยุกิบอกให้เราไปเที่ยวเล่นข้างนอก เราก็เลยออกไป แต่เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันดี อากิระไม่ได้พูดอะไรสักคำ อากิระเป็นคนประเภทที่ขี้อายตั้งแต่แรก เวลาออกไปข้างนอก เธอก็เป็นแบบนี้ตลอด มันคือใบหน้าภายนอกของเธอ
นี่ช้าหน่อยสิ
ขอโทษ ผมตื่นเต้นมาก เราจะคุยเรื่องอะไรกันดี
เรียวตะดูนั่นสิ
เอ๊ะ คาเฟ่ แล้วมันทำไมอ่ะ
ดื่มกาแฟหรืออะไรสักอย่างกันเถอะ
ได้สิ
อ๋อ
และฉันก็รู้ว่าฉันควรแต่งตัวให้ดีกว่านี้ บางทีอากิระอาจจะเขินอายที่เดินกับฉัน เมื่อเราเดินเข้าไปในร้านกาแฟ ผู้ชายทุกคนก็จ้องมองมาที่เธอ
สวยเป็นบ้าเลยเนาะถ้าเป็นนางแบบหรือไงเนี่ย ผู้ชายคนนั้นโคตรโชคดีเลยอะ
คือผมเป็นแค่พี่ชายของเธอครับ ฉันเอากาแฟแล้วกัน แล้วเธอล่ะอากิระ
ลาเต้ค่ะ
โอเค เฮ้ เธอปล่อยแขนของฉันก่อนได้ไหม ฉันหยิบกระเป๋าตังค์ไม่ได้
ขอโทษ
หลังจากได้เครื่องดื่มแล้ว เราก็เดินไปที่โต๊ะของเรา และเราเดินไปที่มุมร้านเพื่อความเป็นส่วนตัว โต๊ะมีเก้าอี้ ทั้งแบบโซฟาและเก้าอี้ไม้ ผมพยายามนั่งบนเก้าอี้ไม้ แต่
เรียวตะ นายน่ะมานั่งข้างๆฉันสิ
โอเค
เราสองคนตอนนี้เหมือนออกเดทกันอยู่เลยนะ
อะไร ฉันเป็นพี่ชายเธอนะ เธอแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไง ผมควรทำอย่างไรดีตอนนี้ อย่างไรก็ตาม พอเราดื่มกาแฟเสร็จก็กลับบ้าน
แม่คะหนูตื่นเต้นมากๆเลยเลยค่ะ พี่เรียวตะนั่งข้างหนูและทุกอย่างมันก็ perfect มากๆเลยค่ะ
อะไรเนี่ย อากิระ หยุด
ดีแล้วล่ะจ้า <laughs> เรียวตะบางทีนายพาฉันไปเดทบ้างก็ได้นะ ไม่ได้นะคะแม่ นี่แม่คุยกับเรียวตะอยู่นะอากิระ <laughs> ไม่ก็คือไม่ค่ะ
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เดทงั้นเหรอ ผมเริ่มตื่นตระหนก ผมแน่ใจว่าเธอแค่แกล้งผม แต่สุดท้าย ผมก็พบว่าเธอพูดจริง